สวัสดีครับพี่โบ๊ทสวัสดีครับซุปเปอร์เล็กงานหินไหมครับไฟต์นี้ครับเสี่ย ถ้าเป็นกติกามวยไทยนะผมว่ายังไงสู้ซุปเปอร์เล็กไม่ได้แน่แต่ว่าถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปวัดกับซุปเปอร์เล็กว่า จะไปรอเตะขวาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเป็นคิกบ็อกซิ่งแล้วเนี่ยคะแนนที่มากที่สุดของคิกบ็อกซิ่งอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับทุกๆครั้งเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าคิกบ็อกซิ่ง มันแตกต่างจากมวยไทยยังไง นะครับคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคะแนนที่มากที่สุดของเขาคือคะแนนของหมัดนะครับต่อยหมัดถ้าต่อยหมัดได้เข้าเป้าต่อยหมัดทำให้คู่ต่อสู้ได้บาดเจ็บนะครับนั่นคือคะแนนส่วนเรื่องการเตะเรื่องเข่า เนี่ยคือจับคอตีเข่าไม่ได้แน่นอนแล้วแต่เข่าคือก้าวขาแทงได้แตะแทงได้อันนี้คือไม่ผิดกติกานะครับแล้วเนี่ยสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กต้องทำแล้วผมก็บอกกับทางซุปเปอร์เล็กไปแล้วว่าก็ต้องปรับสไตล์การชกต่อยหมัดให้มากขึ้นนะครับต่อยหมัดให้มากขึ้นแล้วก็ผสมผสานให้ได้ จะสำเร็จได้มันอยู่ที่ combination ภาษาอังกฤษเรียก combination หรือว่าการรวมกันของอาวุธอะ หมัดกับเท้าจะทำยังไงให้มันจังหวะเข้าที่เข้าทางกันได้มากที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นหัวใจหลักของคิกบ็อกซิ่งนะครับคนที่ต่อยกับซุปเปอร์เล็กวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยคือคนที่ชนะน็อกเพชรดำ อิเลียส อินาฮาชินะครับเป็นนักชกเป็นแชมป์โลกชาวฮอลแลนด์ เนี่ยเป็นต้นตำรับคิกบ็อกซิ่งเลยนะครับตั้งแต่ยุคสมัยของรามอนเดกเกอร์มาเป็นยุคสมัยของใครหลายคน ฮอลแลนด์เนี่ยคือโค้ช ที่เป็นคนฮอลแลนด์เนี่ยคือคนที่โค้ชที่เก่งที่สุด ในเรื่องของคิกบ็อกซิ่งดังนั้นเนี่ยไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ที่ซุปเปอร์เล็กจะก้าวผ่านเข้าไปสู่ระดับมวยเงินล้านได้หรือเปล่าอันนี้คือเป้าหมายสำคัญนะครับแล้วก็หลายๆคนที่บ่นผมมาเยอะว่าโอ้ไม่หารายการให้ซุปเปอร์เล็กเลยมวยปีหนึ่งต่อย2ครั้ง3ครั้งนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆอยากหาทุกเดือนแต่ซุปเปอร์เล็กเป็นมวยที่หาคู่ยากนะครับหาคู่ยากหาคู่น้ำหนักมันก็ยังไม่เหมาะสมถ้าซุปเปอร์เล็กขึ้นมาปล่อยสัก37 38แบบตอนนี้นะผมว่านะต่อยได้หลายคน นะครับต่อยได้หลายคนดังนั้นเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้จะชิงแชมป์โลก ONE แชมเปี้ยนชิพนะครับรุ่น 61 กิโลกรัมกับอิเลียส อิฮานาชินะครับแชมป์โลกชาวฮอลแลนด์นะครับ